เรานำมากลับก่อนค่ะ ล็อกค่ะล็อกตรงจุดนี้แล้วเราจะมาเย็บกลับกันค่ะ ระหว่างชิ้นล่างกับชิ้นบนนะคะเราเอามาประกบกันอย่างนี้เอาด้าน ด้านถูกกับด้านถูกมามาชนกันข้างหลังนะคะค่ะนี่เรากัดไว้ ค่ะตรงจุดนี้นะคะ และตรงจุดนี้ด้วย ค่ะพอเราได้แล้วเรานำเลยค่ะ เราจะมาเย็บกันเลยค่ะเราเย็บตรงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะเราปล่อยได้แล้วเราจะเย็บตามจุดนี้เลยค่ะตามริมที่เราได้ เราหักตามนี้เลยค่ะ เราเย็บตามรอยเลยค่ะตามที่เราตัดไว้นะคะเราจะตัดพอดีนะคะเราจะไม่ตัดเหลือเราจะตัดเผื่ออยู่จุดข้างล่าง ค่ะพอได้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ ค่ะพอเรียบร้อยแล้วเราตัดริมนะคะให้เหลือประมาณเล็กๆค่ะ เราตัดได้เลยค่ะ เราตัดตรงมุมนี้นิดนึงค่ะตรงหัวจุด แล้วเราก็นี่ค่ะกรีดนิดนึงกรีดรอบ รอบปกด้านบนนะคะจะทำให้ไม่ตึง ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะมากลับนะกับปกเชิ้ตกัน เรานำตรงจุดริมเนี่ยค่ะแล้วเราก็หักมุมแล้วเราก็กลับเลยค่ะ กลับตรงจุดนี้ เส้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราหักมุมเลยค่ะแล้วเราก็กลับเข้าข้างใน ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราก็จะมา ดูวิธีการนะคะตรงหัวมุม เราจะกลับให้แหลมนะคะตรงจุดนี้ก็จะแหลมนะคะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะตรงจุดนี้ ค่ะตรงจุดมุมนี้ก็แหลมดีนะคะคือเราได้แล้วเราก็นำเลยค่ะเราจะปลิ้นนะคะคือวิธีการปลิ้น คือเราจะเอานำชิ้นหลังนะคะ คือจะไม่ให้ให้เป็นยื่นออกมาข้างนอกนะคะตรงจุดนี้ ปกเชิ้ตค่ะเนี่ยค่ะ เรากลับเลยค่ะไม่ก็เรารีดๆก็ได้ค่ะให้เรียบร้อย ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะมามาเย็บกันเลยค่ะเย็บตรงจุดนี้นะคะ ประมาณครึ่งตีนผีค่ะเราเย็บเลย เราได้แล้วคอปกแล้วนะคะตรงนี้ เราจะปลิ้นค่ะปลิ้นตรงจุดนี้นะคะข้างใน ค่ะเราเย็บกลับได้แล้วนะคะตรงจุดนี้แล้วเราก็จะกลิ้งมาเลยค่ะกลิ้งเอาคาร์บอนออกมาตรงเราจะ mark จุดไว้เลยค่ะที่เราเข้าคอปกตรงจุดไหน นี่ค่ะนี่คือส่วนของชิ้นล่างชิ้นล่างที่เรานะคะเราพับมาอย่างนี้แล้วเราจะเย็บเลยค่ะเย็บทับตรงจุดนี้ก่อนนะคะจะทำให้คอปกนี้อยู่ตรงดีค่ะ เย็บเลยค่ะ เราเย็บผ่านเลยค่ะ ได้เราจะทำจำลองให้ดูจะไม่ค่อยเหมือนเลยนะคะ คือนี้เราได้แล้วเราเย็บแล้ว พอเราได้แล้วนะคะ เรานี่เลยค่ะ เราก็นำมาซ้อนรวมกันเลยตรงจุดนี้นะคะ จุดยื่นลงมาตรงจุดที่ที่เรา mark เอาไว้ว่าปกยาวแค่ไหนเส้นนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ เราก็นำจุดยื่นเนี่ย mark มาตรงปกยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณหกเซนครึ่งทั้งสองแถบเลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็นำอีกหนึ่งชิ้นเนี่ยค่ะ เอามาวางค่ะ มาวางตรงจุดนี้ วางเลยค่ะ วางตรงจุดนี้ เราก็กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ กลัดไปเลย นี่ค่ะช่วงคอปก พอเราได้แล้ว เราก็ mark จุดนี้เราเลยค่ะ ตรงหัวมุมจุดนี้ไว้ ตรงจุดนี้ด้วยค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้ว เราก็นำนี้เลยค่ะ ตรงจุดนี้เราเย็บกลับได้เลยนะคะ เรากลับตามรูปคอปกได้เลยค่ะ คอปกที่เราได้ที่เรากลับมาแล้วนะคะ เราก็เย็บตามเลยค่ะ ที่เรา mark ไว้แล้วนะคะ นี่คือจุดเข็มหมุดค่ะที่เรากลับไว้ นี่ค่ะเราเข้าตามคอปกนี้ได้เลยนะคะนี่ค่ะเราจะวกมาตรงนี้ ย้ำหน่อยค่ะ พอได้แล้วเราตัดเลยค่ะ ค่ะเราตัดคอปกได้แล้วเราจะตัดตามรูปนี้เลยค่ะตามคอปกที่เราเข้า ตัดได้แล้วเราจะกรีดตรงนี้ด้วยค่ะกรีดตรงจุดนี้ จะให้ไม่ตึงค่ะพอได้แล้วเราก็กลับเลยค่ะ นี่ค่ะกลับเป็นคอปกเชิ้ต นี่ค่ะเราก็จะได้แล้วเป็นรูปคอปกเชิ้ตตรงส่วนนี้เราก็จะนำนี่ค่ะนำคาร์บอนมากลิ้งตรงจุดนี้เราก็จะนำชุบคอปกเนี่ยค่ะนี่เราก็ได้แล้วนะคะเรากลับออกมาสวยงามแล้วนี่เราได้แล้วเราก็เอาคอปกเนี่ยค่ะไปเข้าคอปกเชิ้ตนี่ค่ะนี่เราทำคอปกเชิ้ตที่เราจะกลับเราเข้าได้เลยค่ะค่ะคอปกเชิ้ตแบบง่ายๆสวยๆค่ะ